mẹ em bỏ đi bây Thì bỏ này đi đi nhảy đi đấy đi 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 นวดให่เต pues er ิบอนี่มาเอสวัสดีสบดีมื้อนี้กะมาพบกับบ่าวาอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะบ่าวหญาก ไปการมันนี่ก็ไไ้ไปกับบ้าบุญมาเก้าแกมันนี่ก็จักสิมาหือปบะมาละสำหรับอันเครื่องมือที่เข้าไปหาการปา่ากะมีอยู่หน้านี่นี่หน้าหน้ากับแหลมนะหรือว่าช่อมนี่แต่คอยมัอน,นี่คอยถือถือช่อมให้บ้าบุญมาคนเอาหน้านะ นะสำหรับยิงป่าก็มีสองแนวละเดี๋ยวไปพอกันอยู่ฟุตละนองฟุตละตัดภาาไปฟุตละเอ่อมาหอด,หดการลนะเดี๋ยวเาชิมาลุนกันว่มามันชิมาบม่มาเนี้นะนโอ้ไปละ มาแล <มา S 1> ้วมีอยู่ตัวตัถวถอมาฮอดแล้วก็บพบหลุดมานะไปละปล<ม>าฮกยูแต่ปลาลักมือนี้นะจักเป็นดได้ไง นี่นี่เห็นหรือไ่นี่นี่หางงอจะได้กลับไปเลยนะการป่ากันมีค่อยได้ไปเลยน,นะมือนะจุะจันเป็นนะไรเลยแต่ว่าได้เนื้อไม้เทศอลไรมือนีนะนี่งูฉินด่าคักเลยนะมือน,นะคักเลยคักเลยประมาณประมาณป่าก็ถือประมาณอยู่นี่นะ มูก้าเฮากะเฮาชอบไปเลยนี่มันนี้เฮาสิบการโตแบบนี้นะการป่าการป่าอีกแับนี้นะเพราะว่าป่าก็ยังมไม่ใดป่าอยู่กถ้าเบื่อว่าบุญมาเพิ่นก็ได้ป่าคอร์ดตัวนึ่งคนเดียวไปติดตามมาชมไปอีกแับนี้นะเพราะมันสิมันยังได้ไหมตอนนี้ก็บบ้าบุญมาเพิ่งจะยิ่งป่าแล้วนะ

มียเยอปะปลาปลาชนนะนมียะเยอะไปลาแต่ว่าโอเคยุ่งช่มกระไรน,นี่นนี่น้นำเลึกก็ได้นานี่นะน,น้ำใสนะเ,เ,เป็นได้ก่อนอีกได้ตัวนึงตัวน,นั้นนะ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่มันขึ้นอยู่กับตัวก่อนนะครับอ้อโอเคนี่ลมเอ้าดึงโอเคเอาขึ้นดูนี่ได้ช่องตรงเลยนี่นะ

หนึ <łość> ่งร้อยสามแอมกับอีกมีคับไปเลยได้เป็นวัดเดียวนี่นะ ป่าก็น้ำคุณยินคขับเลยม่น้ำป่าเลยไปถือวันใหญ่เตะได้อะไรข้อ้อชนนะบาดนีนี่ใหญ่เตะไปละมาดีแล้ว่าป่านะ

ลมาทวิชกินว่ามานนะเริ่มมานตอนสุดท้ายนะนี่ป่าที่เราได้มากก็จะมีเลยนี่ปลาโคตัวนี้ใหญ่สองตัวนี่ตัวนี้ปลาเข่งนี่นปลาโคแล้วปลาโคสี่ตัวนะตัวใหญ่เติเนี่ย,ยเท่ามานยูมือนนีิกะ นี่ปานเอาไปกะได้อยู่ก็ถือว่าโอเคอยู่นี่ตอนนี้กบุญมาเพิ่นกดังไ วัสิเป็นเป็นว่าจิจ้ำป่ากินวาจี้หอยได้เฮ็ดกินรอบเดึกนะมาแต่หาการกัดเฮ็ดกินกินก้อนว่ะตอนนี้กัโอ้ปีงปลากระสุกเลยไม่ะด้เช็คขนาดมั่นเลยยังคงไม่อื่นฮันเออราคาเนี่ โอ้ปลาเข่งเลยสซบๆนียมันกโตัปลาเข่งนะเอ๊ะป้า่งหวนี่